สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก บ้านของฉันเลี้ยงสัตว์ไว้มากมาย สัตว์ทุกตัวล้วนน่ารักและเชื่อฟังฉัน ฉันมีความสุขจัง วันนี้ฉันจะมาแนะนำเพื่อนๆสัตว์เลี้ยงให้รู้จักกัน ช่างออซ้อเหลือเกิน นี่เจ้าเหมียวของฉัน วันทั้งวันคลอเคลียอยู่กับฉัน มันชอบเล่นซุกซน เจ้าโต้งหน้าบ้าน มันบอกเวลาปลุกฉันตอนเช้าให้รีบไปโรงเรียน โน่นเสียงมอมอร้องอยู่ในทุ่งนา เจ้าทุยควายน้อย พ่อของฉันเลี้ยงไว้ไถนา มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ว่านอนสอนง่าย เจ้าตัวนี้ว่องไว คุณพ่อขี่เฟืองลากจูงของ กินแครอทและหญ้าเป็นอาหาร เจ้าม้า ฉันตั้งชื่อว่าเจ้าดอง ร้องแบ๊ะแบ๊ะ เจ้าแพะที่บ้านของฉันก็เลี้ยงไว้ ผลผลิตจากมันก็คือน้ำนม ให้คนในครอบครัวได้กินกัน อุดอุดอิดอิด เจ้ามูทู่ หมูของฉันไม่ได้เลี้ยงไว้กินนะ อย่าเข้าใจผิด ฉันเลี้ยงไว้ดูเล่น ไม่อยากกินมัน ฉันสงสาร พูดมาตั้งนาน ฉันชักจะเหนื่อย นี่คือสัตว์เลี้ยงที่บ้านของฉัน และบ้านของพวกเธอล่ะ เลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้าง เลี้ยงสัตว์เหมือนกับฉันหรือเปล่า สัตว์เลี้ยงน่ารักดีนะ เธอว่าไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มนุษย์ควรมีความรักและเมตตาให้กับสัตว์ เพราะสัตว์เลี้ยงทุกตัวล้วนแต่มีความน่ารักเฉพาะตัว มีลักษณะเด่นของตัวมันเอง มีประโยชน์หลากหลายด้าน และทำให้เรามีความสุขที่ได้เลี้ยงมัน